สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมา ดูโมดูล X ของ Surtr นะฮะ มาดูกันเลยนะครับ โมดูล X ของ Surtr จะเพิ่ม stat ในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็ ค่าป้องกันเวทนะครับ หรือ Resistance เพิ่มขึ้น ในส่วนของ skill ติดตัวจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้น แปด หน่วยเมื่อไม่ได้บล็อกศัตรูอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดเราอัปเกรดตัว โมดูลเนี่ยก็จะมีความสามารถทำให้ไม่สนป้องกันเวทนะครับ หรือไม่สน Resistance เนี่ย จากเดิม ยี่สิบ นะครับ จะเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบหก ตามลำดับ อีกครั้งก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ที่จริงเท่าแค่พลังโจมตีนี่ก็น่ากดแล้ว แต่ส่วนตัวคิดว่า อาจจะไม่ต้องรีบกดขนาดนั้น เพราะ เดิมที skill ของนางเนี่ย มันก็แรงมากอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้น ผมว่าอาจจะ เก็บไว้ก่อนนะครับคือยังไม่รีบกดนะ ต่อมามาดูกันที่การปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกจะมี สอง mission mission แรกให้เอา Surtr ไปใช้งานโดยใช้ skill สาม skill สาม อย่างน้อย หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง การต่อสู้ ทำอย่างนี้ให้ครบ ห้า การต่อสู้นะครับ ก็วนไปด่าน โอ เอฟ หก ก็ได้นะครับ เหมือนเดิม ต่อมานะครับ mission ที่ สอง ให้ลงด่านเนื้อเรื่องนะครับ สามแปด ทำให้ได้ สาม ดาวโดยที่มีเงื่อนไขเดียว ให้ Surtr จัดการกับบอสชื่อ Skull Shatterer นะ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับสำหรับด่านนี้ นะเดี๋ยวไปดูกันว่าผ่านยังไงครับ ไปเจอกันที่ด่าน สามแปด ครับ มาที่ด่าน สามแปด ขออนุญาตเป็น practice เหมือนเดิมนะครับ ทีมที่ใช้จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ซึ่ง คุณจะลงตัวอะไรเพิ่มเข้าไปก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเล่นตามผม หลักๆคือมียืนพื้น สองตัว แล้วก็มีตัวเคลียร์โดรนด้วยนะครับ ต้องเป็น sniper เคลียร์โดรนก็จะดีกว่า หรือที่จริงคุณจะเล่นเป็นการ์ดตีไกลหมดเลย ก็ทำได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องใช้ตัวที่ ระดับดาวเยอะหน่อยนะครับ ถึงจะเคลียร์ได้ทัน
出発だ。
มาดู setup กันก่อนนะครับ เริ่มแรกก็ลง Surtr ตำแหน่งนี้เลยนะ
行くよ。
แล้วก็ผมจะลงพี่เสือ ด้านบนนะครับ
加減はしますよ。
หลักๆคือต้องมีเคลียร์ตัวเคลียร์พื้นล่างและพื้นบนให้เพียงพอนะ
どこに向かこっち向け。
ก็ลงครูซนะครับตำแหน่งนี้
戦ってる時は眠れないん
จากตรงนี้ยังไม่ต้องลงอะไรเพิ่มนะครับ
だから。
ให้รอบอสเดินเข้ามาระยะโจมตีของ Surtr คือช่องนี้ ช่องที่เมาส์ผมชี้นะครับ ตรงนี้ก่อน แล้วค่อยใช้ skill Surtr เคลียร์บอสเสร็จแล้วก็ค่อย
ここにいたのね。
set up ต่อนะ นี้เปิดได้เลยนะครับเข้าระยะแล้ว
言われなくても私は。
เมื่อบอสตายเอาออกนะครับ
言われなくても分かってる。
ลงกัมมี่แทนแล้วก็คุมพอยซัน
位置についたよ。毒薬の準備が整いましたわ。奴らが今回の 殲滅対象。
ถ้าใช้ตัว low level อาจจะต้องเป็นนักเวทยืนตรงนี้ แล้วก็ตะไนยืนตรงนี้แทนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย
この毒は
ตอนนี้ก็ setup เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ゆっくりとあなた方の命を蝕みますの。
เดี๋ยวผมเร่งภาพให้นะ
幻覚が見えるかしら。ここにいたのね。この毒はゆっくりとあなた方の命を蝕みますのよ。
เป็นอันจบนะครับ
ドクター、
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้
不用意に目立つことはやめましょう。
เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ